สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ 17 นะครับพฤษภาคม 2567 นะครับลาว VIP ก็คือเลขจากประเทศลาวนะจะมีให้ชมทุกๆวันนะครับออกเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้ให้5กับ6นะครับมา8 6นะมา8 6นะครับ ไปเน้นที่901มันมา8 1 8 6นะครับ68ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะส่วนท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบคุณมากๆชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ วันนี้เรามาชมกันเลยวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 นะครับลาวนะครับลาวนะ ลาว VIP เด่นนะครับ3กับ4นะเน้นที่3กับ4นะ3อะไรคราวนี้39 49 30 40 31 41 32 42นะครับเอา ตัวเลขเอาใหม่ ลืมดูมัวแต่ก้ม39มาแล้ว49 30 40 31 41 32 42นะครับ นี่นะครับ9012ครับตามนี้เลยนะครับ เด่นนะครับ3กับ4นะเขาฟันที่3แล้วกันเลขที่นะ39 3 9 3 3 0 0 3 3 1 1 3 3 2 2 3 9012ก็วินกันกับ3กับ4นะครับเรามาเน้นที่รูดกับวิ่งนะรูดกับวิ่งก็คือ3นะครับ รอง4นะครับประมาณนี้นะครับชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลื่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับตามนี้นะครับ ครับ3กับ4นะครับรูดวิ่งนะครับเจาะวินนะครับให้เลือกเอาอันใดอันหนึ่งนะไม่ใช่ว่าให้เอาทั้งหมดนะประมาณนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว 3 ทุ่มครึ่ง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับก็คือเงินเงินเงินนั่นแหละ สิ่งที่ดีๆจะมีอะไรซะอีกล่ะ นอกจากเงินแล้วก็ทองแล้วก็นาค ยกเว้นเจ้าหนี้นะ เจ้าหนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ <laughs> ตอนแรกๆก็เป็นสิ่งที่ดีแหละ <laughs> พอตกลงเป็นเจ้าหนี้แล้วกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย <laughs> ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ จดทันนะจดไม่ทันก็ดูอีกสัก10 รอบนะครับประมาณนี้นะครับครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีอย่าเกิน10 รอบล่ะ ดูสัก3 รอบเต็มที่แล้วไปดู10 รอบเดี๋ยวได้ไปหาหมอนะ ประมาณนี้นะครับโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ